อ้าย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าธรรมดังแท้
โอ้ยดังมาแต่พอใดตั้งแต่สาวน้อยดังมาเนี่ยก็ดังน้ำเพิ่นมาเลยยังวะ
แม่นบ่
โอ้เป็นกระแสมาเลย
เขาว่าเจ้าถือให้คำสั่งมาให้เจ้า มาดังว่าซั่น
เออเขาว่า
เขาว่า
นายว่าขี้ข้าพลอย
เออ
เออแบบนี้เดี๋ยวสิได้ปรึกษาทนายส่วนตัวอยู่
เออ
เออทนายส่วนตัวยังว่าที่เสี่ยบี้
ครับ
เพราะว่าเราปรึกษาได้ตลอดเวลา
แม่น
มันบ่เป็นนายว่าขี้ข้าพลอยหรอก
เอ อ
เราก็ปกป้ององค์กรของเรา
ครับ
แต่บางครั้งนะที่เราพูดออกไปนะคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
คุณก็อย่ามาว่าฉัน
อืม
เพราะว่าอย่างว่าทีหนึ่ง
ครับ
ถ้าฉันไม่ถูกกระทำฉันจะไม่ออกมาพูดอย่างนั้นเลย
ใช่ไหม
ใช่
แล้วทีนี้เขาเอาคลิปที่เราพูดลง YouTube เนาะในช่องของเรานี่แหละ
เอ้า ก็ช่างเขา
ไปตัดไปต่อ แล้วก็ไปลง TikTok ไปลง Reels ไปลงนู่นแล้วก็ไปเอาไปแชร์โพสต์ในเพจอย่างเงี้ย
ก็เขาบอกอยู่แล้วว่าเขาหวังยอดไลค์เขาไม่ได้ว่า คือเขาต้องการกระแสหวังยอดไลค์เขาไม่ได้สนสังคมว่าสังคมสิประณามยามเหยียดเขานั่นแหละ
อื ม ครับ
สำหรับเวอร์นั่นก็บ่ได้ไปเงือดง้อหมอแต่อย่างนี้เวอร์ก็
ครับ
เว้าแล้วก็แล้ว
ครับ
เว้าซ้ำนั่นล่ะเว้าแล้วก็เศร้าสูญแล้วก็แล้วคือ พวกที่มันมาว่าให้ก็คือซ้ำเขามาขอส่วนบุญเฮาอยู่ในจุดที่สูงแล้ว
อ๋อครับ
หัวหน้าโจเราก็บ่ได้มี อีหยังก็ล่ะบ่ได้มีนโยบายที่สิให้ลูกน้องออกมาไปตอบโต้เขาแบบนั้น
ไปต่อโต้อา
แต่ว่าเจ้าของก็ได้เว้าไป
ครับ
ก็ด้วยความโมโหแต่ว่าก็ ในหนึ่ง
อา
ก็เว้าไปก็ว่ามันบ่เว้าผิดล่ะค่ะ
ครับ
เว้าไปด้วยการที่ว่าเฮาฮักหม่องอูเขาอูน้ำเนี่ยหม้อข้าวหม้อน้ำเฮาไปได้กินอยู่นี่
ครับ
ถ้ามีคนมาว่าให้เฮาว่าให้วงเฮาว่าให้ FC เฮาเฮาก็ต้องออก
ครับ เว้าง่ายๆก็คือว่า QA ถามไปตอบเอ๊ยถามมาตอบไป
ถามมาตอบไป
ครับ
ด่ามาก็ด่ากลับ
ครับ
ไม่โกง
ครับ
สำหรับเวอร์เด้
ครับ
และนอกจากนั้นความเห็นต่าง
ครับ
เวอร์สิบ่ไปว่าเขาดอกเพราะว่าหยังว่าติ
อา ความคิดไผความคิดมันเนาะ
ความคิดไผความคิดมันแล้วก็แบ่งส่วนบุญให้เขา
ครับ
เอาแต่มันสิเอาไปห้อยใส่กลุ่มใดกลุ่มใดกลุ่มลี้ลับกลุ่มบ่ลี้ลับแม่นบ่เสี่ยบี้
อาแต่ส่วนใหญ่สิเป็นกลุ่มลี้ลับเดะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ได้บัด
อาส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ที่ว่าเขาเปิดเผยเปิดหน้ามาที่ว่ามีโปรไฟล์มา
อาไม่ใช่อวตาร
ไม่ใช่อวตาร
อาส่วนน้อย
ก็มีแต่สนับสนุน
อา
ก็มีแต่ให้กำลังใจแต่ว่าส่วนน้อยน่ะจังพันคนสิมีอยู่ดอก2คนที่เป็นอวตารมา
อา แล้วหน้าก็ไม่ใช่ด้วย
ยายเบิร์ก็เลยบ่ได้ไปวอลลีวอเตอร์
ครับ
แค่ผู้เดียวก็คือแค่พญโจเพราะว่าเราจ่ายค่าโตข่อยสำนั้นจบ
ครับ
สำหรับผู้ใดที่ว่าข่อยเว้าผิดแล้วอยากฟ้องก็มาฟ้องนี่
อา
มาเลย
อา
ข่อยบ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดข่อยบ่ได้ไปจำกัดจำเกณฑ์ว่าอีนี่ผู้นั้นอีนั่นผู้นี้
ผิดเด้อ แม่นบ่
แม่น เอ้ยแหละมันจังคนซื้อเวอร์นี่ในประเทศไทยมีจักล้านคนแค่นั้นแหละครับจบ
อา อา อา
สำหรับเวอร์บ่ได้ซีเรียสค่ะเวอร์ก็ทำงานอยู่บนเวทีอย่างนี้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราอยู่ในที่สูงแล้ว
ครับ
เราจะเอาเกียรติและศักดิ์ศรีของเรากลับไปหาพวกโสมมไม่ได้ค่ะ
อา
ขอบคุณ เสี่ยบี้เห็นบ่บ่ต้องถามข่อยดอกข่อยตอบเบิด
ฮะ ต่อเบิดจังได๋แสดงว่าเจ้านี่ไป
มันมาจาก
ลึกบ่แม่น
ไม่ใช่
เจ้าได้ไปเบิ่งบ่นี่ถามดีๆ
ไม่ เพราะว่าเรารู้ไงเพราะว่าเราเคยเจอมาก่อน
ไม่ได้ดูใช่ไหม
มันต้องมีแบบนี้อยู่แล้ว
แต่ข่อยเนี่ยไปเบิ่งมา
เจ้ากับสิฮู้จักอยู่ดอกเพราะว่าหนูกับเจ้าเคยเป็นแต่กี้
เคยปะทะกัน
ใช่แล้วเราเคยรู้จักเราก็ต้อง คือเราเคยมีประวัติศาสตร์มาแล้ว
ครับ
อาแต่แม่นสิคนบ่คนแหละเพราะว่าเฮา นั่นละสิ่งที่มันสอนให้หนูฮู้จักในมื้อนี้
จ้า
นั่นแหละเป็นบท
คือประสบการณ์
ใช่ ก็เลยว่าบ่ไปซ่าผู้ใดทำงานไปดีกว่าที่สุด
ดีที่สุด
นั่นล่ะ
เพราะเราทำงานเราก็ได้เงิน
จ้า
เรา อีหยังอ้ายบอกดีๆ โอ้ โอ้
ป้าสวัสดีครับพ่อยุทธ นั่นดิ
<laughs>
นั่นฮัก สวัสดีค่ะเจนก ได้ยินปะสวัสดีค่ะเจนก
เอา
นกกระแดดเด้า
ยายดอนมานี่
บ่อยู่น้ำดอก
เอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหม
บ่มันจ่อโพดอันนี้มันจ่อโพด
เอียง เอาเขาสวัสดียายดอนเหรอแม่
เอา เมียดอนกับเมียพวงมันจ่อโพด
เอาให้ไผไปใกล้ๆเอา
ผู้ใดใกล้ๆตี
เอ้า ปลุกลูก
เบาหวานค่ะเบาหวานค่ะ เอาพี่น้องของผู้หลายๆเบิ้งละมวนแล้วอย่าลืมแซ่อย่าลืมเสียค่ะ
ครับ
สร้างกระแสสร้างดราม่าสร้างทุกอย่างค่ะเพราะว่าอยู่นี่ ข้าเจ้าต้องสร้างกระแสให้แฟนคลับได้ฮู้ค่ะ
ครับ
ต้องกระตุ้นต้อง เราอยู่ที่ไหน FC ก็ต้องรู้ค่ะ
ว่า เราไม่อยู่ซื่อๆ
เพราะว่าเราเป็นหมอลำที่
เราต้องตีคิงอยู่ตลอด
ติ้งคิงอยู่ตลอดเวลาค่ะเราเป็นหมอลำที่พัฒนาแล้วหมอลำที่เจริญแล้ว
ครับ อ่า อ่า
เอาแค่นี้ละสวัสดีค่ะแม่ปุ๊กลูก
<laughs>
โอ้ยคันข่อยเท่าปานนี้ข่อยกะสิเศร้าเป็นกระเทยดอก
ได้ยินบอกเข้ามาเจ้าน่ะ
ไปจะมันเป็นกระเทยค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
เอา เฮ้ย เขาว่าให้เศร้าเด้อ
ซับบ่ได้ดอกค่ะ
เศร้าเด้อเศร้าเด้อเดี๋ยว
ตั้งแต่แตกกันใจเป็นผีกระเทยค่ะ
เศร้าเด้อเอาเมียหลายๆนั่น
เออ
อันนี้เศร้าอยู่
เออเออ
อันนี้เศร้าอยู่
เออ
นี่คืออันดับหนึ่งเนี่ย คันสีดาว่าสาวน้อยสั่งกระแสดาไม่ยไล่พร้อม
พี่ยังได้มีอะไร
นี่เบอร์หนึ่งของสาวน้อยค่ะ เดือนละแปดล้านแล้วก็ได้มาแล้ว
มาเลยด่ากูด่าขึ้นค่ะด่ากลับค่ะ
มาดาผู้นี้มือละ 20,000 30,000 มือละเป็นแสนแล้วก็หาได้มาแล้วค่ะ
แมนบ่
เพราะว่าเขาอยู่กับกระแส เขาไม่ได้ไปมุดหัวอยู่ในกระดอง เออ แล้วเขามีบ้านที่ดี มีผู้นำที่ดี คอยเสี้ยมสอนคอยให้โอวาทดีๆ เขาก็ได้สิ่งดีๆกลับขึ้นมา
สิบอกให้ฟัง นี่
เอาบ่อยฟังไอ้
ชีวิตเขาก็มีแต่สิ่งดีๆ
ซื้อมาใส่ท่อซิมไว้ซื้อ40,000
นั่นเห็นบ่นั่น
ป
เนี่ย
อียังเกาะซื้อมายังเกาะ
าน
ซื้อมาใส่ซิมไว้ซื้อใส่ซิมไว้ดีแท็กซื้อ
เห็นบ่ ถ้ามีความดีแล้วทุกอย่างดีๆก็กลับมาทำในสิ่งดีๆเขาก็ย่อง
อืม
ไอ้ป้า
แมน
เออ
นี่
ซื้อมาใส่ซิมไปซื้อๆนี่
แมนใส่ซิมดีแท็กไว้ซื้อ
40,000
แมน
พญายหลอดเจ้าซื้อมาใส่ซื้อๆแน่
ตั้งแต่ไม่ใช่ไล่นี่
จากมือหนึ่งคอยต้องซื้อขึ้นเล่า
หัวหน้าโจเราบอกเลยว่าแม่นมาบ่ได้เล่นก็ให้แม่ใหญ่ไล่ต้องได้มาเพราะว่าเราเป็นชีวิตส่วนหนึ่งเป็นเส้นเลือดเส้นหนึ่งของสาวน้อยเลย
โทรศัพท์
พี่น้องพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
สี่เครื่อง
สี่เครื่องซื้อมาใส่ซิมไว้เนี่ย
ซื้อมาบ่แม่นซื้อมาหยัง
เออ
เดี๋ยว เป็นยังไงซื้อมาใส่ ทูบ่มี
เออ
วันตุข้อบ่มีบัดนี้คอยบ่มีดีแท็กก็ซื้อมาใส่ดีแท็กไว้
นั่นแหละ จากที่คนบ่เคยมีเอี
เออ
บ่ผิดแม่ผู้ใดได้ล่ะ
ยง เพราะว่าอย่างว่าทีนึงเขาเคยสัมผัสอยู่กับเรามา
อ่า
เขาก็เลยเชื่อว่าความพยายามของแม่ใหญ่ไรนี่เราสุดยอดอีหลีเราสุดยอดอีหลีนั่นล่ะฝากไปซื้อถึงซุ่มปัญญาอ่อนแน่
อ่า ครับ อ่า
ให้เขามาเบิ่งอีหลีว่าชีวิตการเป็นอยู่ของมันเป็นยังไง
หมอลำกระแส
บ่แม่นตักสักแต่สิว่ากระแสแล้วทุกข่อยสร้างกระแสแล้วทุกข่อยรวยแหม
กระแสแล้วเนาะ
อ่า
เออ กระแสแล้วคนเบิ่งกระดอ
เออ ทุกข่อยสิสร้างมันเป็นหยังมันผิดผู้ใดสร้างกระแสเนี่ย
อ่า อ่า
หือจังใด
อ่า
สร้างกระแสทุกข่อยบ่ได้ไปเหยียดผู้ใดแหม
อ่า
ทุกคนบ่ได้ไปว่าให้ผู้ใดทุกข่อยบ่ไปบูลลี่ให้ผู้ใด
เออ
อ่า
ทุกข่อยสร้างอยู่แต่กับวงทุกข่อย
แม่น
อ่า
คือสิเอา
ไม่ได้ เออ
เออ เอาเดี๋ยวเอาจัก20กันมา
อ่าอ่า
เอาบ่ บ่มียืมแน่ เอาขอบคุณหลายๆค่ะนั่นละเบิ่ง
ครับมาโอเคครับ
ไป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 นี้
บ๊ายบาย
สูกูสิซูนอีก เอาหนีนะอีเดียวก็กดกล้องแม่
อ่า
เออ
โอ้ยยิงเหรอเว้ย
โอ้ยิงแล้ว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 
ยิงแล้วเว้ย โอ้ยขาดตะกร้าบุได้ก็เอา สร้างเด้อข่อยหนีก่อนแล้ว
ลองดอกแก๊บซื้อๆเพราะว่าข่อยซื้อมาใหม่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
เนี่ยดอกแก๊บ40 บาทได้สักเนี่ย
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ซื้อบัตรออนไลน์เด้อซื้อบัตรออนไลน์พี่น้อง บัตรออนไลน์กลุ่มปิดนะครับ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ